สวัสดีครับ ผม tui nfuu ครับ หรือพี่ภาคินที่น้องหมวยท้า ice bucket ไว้ วันนี้ก็จะมาทำตามคำท้าครับ ก็ดีใจมากๆครับที่น้องหมวยคิดถึงอยู่ตลอดเวลา รู้สึกว่ามีมิตรภาพที่ดีๆต่อกันมาตลอด และยังนึกถึงแม้กระทั่งเล่น ice bucket จะดีใจไหมเนี่ย โอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ นี่ครับ น้ำแข็งครับ เดี๋ยวจะทำตามคำท้าเลยครับ โอ้ย ผมท้าคนต่อไป คนแรก เพื่อนซี้ผมเลย ตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยทิ้งกันไม่ว่ามึงอยู่ที่ไหน มึงทำอะไร มึงคือเพื่อนกู เพื่อนกูตลอดไป ศักดิ์ชัยสุขจันทร์ ส่วนคนอีกสองคน ขอเป็นไอหัวกะทิในเอ็นฟูแล้วกัน คนแรก ท่านรองไก่ เตรียมตัวไว้เลยท่านรองไก่ คนที่สอง โกนอง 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 โกนองเอ็นฟู เตรียมตัวไว้เลยนะครับ สองคนนี้ภายใน 24 ชั่วโมง ศักดิ์ชัยด้วยนะ อย่าลืมนะ แล้วเจอกันครับ